คำว่าพระสกิทาคามีมักหมายความถึงว่าผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามีผลอันนี้อารมณ์จะต้องเลยไปโสดาบันมาแล้วเพราะว่าพระโสดาบันมีคุณทรงคุณธรรมสี่ประการคือนึกถึงพระพุทธเจ้าคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลบริสุทธ ส่วนที่แถมที่เกินก็คือมีพะนิพานเป็นอารมณ์นี่หมายถึงว่ามีความมั่นคงจริงๆคำว่านักผรีพระพุทธธรรมทารียสงฆ์นี้เขามหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้เมิดคำสั่งหมายถึงศีลสิ่งใดที่พระองค์ทรงสั่งห้ามตามพระธรรมวินยัยสิ่งนั้นท่านที่เป็นพระสนาดบบันย่อมไม่ปฏิบัติ สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระรงสวัสดิ์ทรงแนะนําให้ปฏิบัตินั่นเป็นทางของพระโสดาบันปฏิบัติคือความไม่ยากจะเพราะอาศัยที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆจึงทร,ง,รง,สงสินบริสุท์คำประสิ์ของพระโสดาบันก็ต้องหมายเอาถึงกรรมบทซิสด้วยคำเร่องกรรมบทสิสเป็นทั้งสินเป็นทั้งธรรม และมีเพลียผ่านเป็นอารมณ์อยู่ในขอบเขตของศีลในวงจำกัดตอนนี้สำหรับพระสีทาคารีถ้าแยกกล่าวกันไปก็เป็นงแต่ว่ามีจริยาทั้งหมดเหมือนประโสดาบันแต่ว่าระงรับความโลภระงรับความโกรธระงรับความหลงให้เบาบางลงก,กว่าประโสดาบัน นี่เราก็ย้อนไปดูพระโสดาบันว่ามีกรรมฐานอะไรเป็นอารมณ์บ้างพระโสดาบันมีมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายเป็นปกติเมื่อรู้ตัวว่าจะตายก็ไม่ยอมตายเร็วจะตายอย่างดีนี่ก่อนที่จะตายดีหรือเป็นผีดีก็ต้องเป็นคนดีก่อน คนจะเป็นคนดีได้ก็ต้องอาศัยมีพุทธานุสติกามฐานธรรมานุสติกามฐานสังขานุสติกามฐานศีลานุสติกามฐานนับประมิหารสี่อุปสมานุสติกามฐานยิ่งกว่านั้นก็มีฮิลิโลตปะประจําใจอย่างนี้เป็นประโสดาบัน นี่เป็นสูนดาบันคุณทรงคุณธรรมได้อย่างนี้สำหรับพระสกิทาคามีระทรงคุณธรรมเหมือนกันแต่ว่าสำหรับพระสิธาคามีมกักเบื้องต้น,ตนก็เพิ่มมาพยาภานทานที่กล่าวมาแล้วเมื่อคืนนี้คือร่วรวงกำลังใจของพระมีหารสีให้หนักขึ้นมีความเข้มข้นยิ่งขึ้น เมื่อกระทบกระทั่งกับรมที่บุคคลทําให้เราไม่ถูกใจเราให้อภัยไ,ไม่ถือโทษโกรธคนนั้นถ้ารมทรงจะได้อย่างนี้จริงๆก็จัดว่าเป็นพระสกิทาคามีมักอย่างยากยังยังไม่ถึงสกิทาคามีผลมีการที่จะปฏิบัติตนในเพื่งถึงพระสกิทาคามีผล ก็ต้องเพิ่มกรรมฐานืะวิปัสสนาญาณบางอย่างควบคุมเข้ามาเพราะว่าสําหรับวิปัสสนาญาณในด้านเบโซดาบันนั้นในด้านสกายยะทิฏฐิยังไม่มีการลังเกียจในร่างกายอารมณ์ยังไม่ละในร่างกายเด็ดขาดเพียงแต่เพียงมีความรู้สึกว่าร่างกายมันจะต้องตาย ความพอใจในร่างกายว่าเป็นของสวยสดเงางามของน่ารักน่าชมยังมีอยู่นี่มาด้านทศกิธาคามีแล้วก็มาเพ่งดูตามคำสอนท่านบอกว่าพระสกิธาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงเนื้อการที่จะบรรเทาความโลภ เขาต้องทำยังไงก็ต้องเพิ่มกรมรมฐานเข้ามาอีกองหนึง่งนั่นก็คือจาคานุสติกรมรฐานด้วยรู้ว่าจาคาอนุสติจาคานุสตินี้หมายถึงจิตค,คิดอยู่เสมอในการที่จะกำจัดความเหนียวแน่นความสนิท ด้วยความโลภในทรัพย์สินมีความรู้สึกแฝอำน,นาของปัญญาว่าคนที่มีความตจนีเหนียวแน่นเกาะอยู่ในทรัพย์สินมากเกินไปจนกระทั่งไม่สามารถใช้บริจาคทานการสงเคราะห์ไม่มีการเกือ้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขตามที่เราจะเพืนช่วยได้ อย่างในสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าไม่รู้จักลดช่องว่างแต่ความจริงไอ้การลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมีการสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่พระพุทธเจ้าสอนมานานแล้วแต่ชาวโลกไม่มีความเข้าใจไม่ปฏิบัติตาม เนื้อการที่จะเป็นพระสกิทาคามีก็ต้องมีจาคานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์สำหรับจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้ความจริงก็มาจากมุหานสี่นั่นเองการที่เราจะสละทรัพย์สินให้แก่บุคคลใดก็ทรัพย์สินเราหามาไดอยากเราก็จะให้ได้ด้วยอำนาจหนึ่งเม่พาความรักปรนนาความสงสาร ถ้าเราเกลียดไม่สงสารเราก็ไม่หายแน่และอย่างดีดีสุดก็ให้ด้วยความไม่เต็มใจนี่สำหรับพระสิกขาคามีไม่อย่างนั้นมีอารมณ์ใจที่จุเสมอว่าทรัพย์สินเป็นของนอกกาย แม้แต่กายของเราเองเรายังควบคุมให้มันดีตลอดกาลตลอดสมัยไม่ได้ข้ามความตายไม่ได้เราจะสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์สัตว์เรียท,ที่เรียกว่าเพื่อนเคยแก่เจ็บตายให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะกึงทำได้เจจากคะตัวนี้เป็นการให้ตัดขาด ให้เพื่อการส่งเคราะห์จริงๆไม่มีความหวังในผลตอบแทนแม้แต่คำสรรเสริญเยืนย่อจากบุคคลผู้รักก็ไม่ต้องการไม่ต้องการให้โดยการมีความหวงังว่าคิดว่าจะตัดโลภค,ความโลภในจิตให้มันขาดไปแต่ว่าทั้งนี้ไม่ใช่หมายความว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้น การให้ต้องคิดพิจรารณาดูก่อนว่าให้แล้วเราจะเดือดร้อนไหมถ้าให้จนถึงก็เราเดืดร้อนทพระพุทธเจ้าทรงตำหนิแต่สำหรับว่าท่านนี่เป็นบรษฐานดาบันก็ดีถ้าสีทาคามมก็ดีเป็นคนรคประกอบพระธศรทาฉะนั้นท่านผู้นี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงห้ามรบกวนท่านบุคคลประเภทนี้ ถ้าขอเข้าท่านก็น,นึกว่ามีความจําเป็นท่านก็ให้แต่ขอบ่อยๆเป็นเกินวิสยัยของสมณะคนขอเลยไม่เสพระใครเป็นขอทานไปฉะนั้นถ้าเราจะเพิ่งรู้ว่าบุคคนใดเขาศมัสถาก็อย่าอ้าปากขอถ้าจิตนั้นไม่จําเป็นที่สุดเชินผ้ามันไม่ขาดจึงท่านยะนู่นนไม่ได้เลยจะไปขอเขา มันยังใช้ได้คนยังอยาจะขอมันไม่อดที่ไม่ยาตายก็จะไปออกปากขอ้าการขอมันเป็นจริยาของความเลวไม่ใช่จริยาของความดีเพราะคนขอนี่ต้องตัดอารมณ์การหน้าด้านหรือมีความรู้สึกในด้านนี้ออกไป นี่การขอบ่อยๆหรือขอเกินจำเป็นไม่ใช่สัมณวิสัยฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงห้ามว่าแต่คุณใดถ้าเป็นภาเสขห้ามการขอทุกอย่างเว้นไว้แต่สิ่งนั้นมันถึงที่สุดที่เราไม่สามารถจะส่งตัวได้จำเป็นจะต้องขอก็ขอแต่เฉพาะในจุดที่จำเป็นมีค่าไม่สูงนะ ตั้งนี้เพราะอะไรพระ่าทรมองประสูติดาสิกิทาคามีพระมีหังสีประจำย่อมมีเป็นคน,คนมีใจดีเพยาเกือ้อกูลนี่สมในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีพระขอในสำนสักของประโสดาสิกิทาคาจนเกินพอดีมีเยอะแยะไปนั้นเหตุนี้ปรากฏขึ้นองค์สมเด็จพระจอมใตจึงห้ามขอที่สำหรับพระเราต้องมีการสำรวมในด้านนี้ให้มาก ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เป็นประสงดามันคันก็จงอย่าเอ่ยป่าขอถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆขอเขามากเกินไปใช้เขามากเกินไปไมันจะเป็นการรุ่มร่ามไม่เคยใสยของพระจงมัชฉยัดอาการทุกอย่างอย่าคิดว่าถ้าเขาให้ก็ได้ใจขอกันละ นี่สหรับพระสิกิธาคามีมีอารมณ์ในการให้ไม่ใช่มีอารมณ์ในการขอหรือบรโภดาบันก็เหมือนกันมีอารมณ์ในการให้ไม่ใช่มีอารมณ์ในการขอนี่วัดกำลังใจของเราว่าการปฏิบัติของเราเข้าถึงประโภดาปฏิมักรสิกิธาคามีมักแล้วนี่อยางเป็นอันว่ามีอารมณ์คิดจะให้อยู่เป็นปกติไอ้ก,การความโลภมันก็มันเถาวร การคิดว่าจะคิดโกงคิดโงเขาไม่คิดอยู่แล้วนี่การไตะเกียรติกายแสวงหาทรัพย์เกินพอดีย่อมไม่มีกับพระสกิาทาคามีเพราะจิตเริ่มเป็นสุขมีเท่าไรก็เป็นสุขแต่การหากินต้องหาแต่หาแบบสบายๆอย่างอารมณ์ที่มีความสุขไม่เบียดเบียนตนยิงเกินไปยิ่เกินไป นี่เป็นอนารมณ์พระสกิทาคามิมักเพิ่มจากขานุสติกรมฐานก็ไม่กดหนึ่งบทหนึ่งทำเป็นชายสมาบัติให้อารมณ์สงบตัวคิดไว้เสมอการคิดไว้เสมอมีความรู้สึกไว้เสมอนี่ชือ่อว่าเป็นการทรงฌานถ้าทั้งนั่งภาวนาตามปกติโดยเวลาเลิกแล้วจิตไม่ได้คิดจิตมีความเร็วอันนี้ไม่ใช่พระสกิทาคาอนาคา มันเป็นจิตของสัตว์นาบาย,ยภูมิจงไขรร้่วนคิดไว้จะเป็นนั่งภาวนาเฉยๆนั่งภาวนาเฉยๆนี่รมใจมันไม่ดีอมันก็ดีแค่ภาวนาบางทีก็ภาวนากันไปเป,ป็นปกติเ,เวลาภาวนาก็จิตก็สั้นไปโน,น่นสั้นไปนี่มันใช้ไม่ได้มันต้องมีปัญญาไข้ทรวนมีความรู้สึกตยวตลอดเวลา ถ้าการอย่างนี้มีอยู่แล้วก็ในแดนไหนก็แดนนั้นก็มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีความเลวร้อนเนี่ยดับข้อดีสองพระสีท่ทาคามีระงับความโกรธตรงปริมาตตัวนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามีพระมีหานสี่เป็นจำแต่ถ้าว่าก้านาคามีก็เพิ่มอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วว่าให้อภัยทาน นอกจากจะระงับความโกรธยับยั้งความโกรธได้ความโกรธมันยังมีอยู่ <c oughs> อย่างเบอร์โสนดาบันยังมีความโกรธแต่ถ้าว่าไม่ทำลายเขาความโกรธแล้วยังพยาบาทอาจจะคิดแหมไอ้เจ้านี่มันเร็วจริงๆไม่คิดจะฆ่าไม่คิดจะทำลายแต่ว่าคิดว่ามันเร็วเจ็บยั้งเจ็บใจแต่ไม่คิดฆ่าไม่คิดทำลายแต่ม่อยากสังคมสมาคมด้วย ยังมีอาการใบหน้าเครียดแต่มาถึงพระสิกิทาคามีอาการเครียดของใบหน้าไม่มีโกรธยังมีความโกรธไม่ชอบใจคิดไว้ว่าไม่ชอบใจยังมีอยู่แต่รมจิตอีกส่วนหนึ่งเขาพยายามผ่กข้ามความโกรธผ่กข้ามความพยาบาทคิดให้อภัยกบคคลผู้กระทำความผิด โดยมีความรู้สึกว่าจิตของบคุคคลคนนี้เป็นจิตโองสัตว์ในอบายภูมิซึง่งเป็นทึ่งเป็นท่ายเขากิเลตันหาวปาทานและโูติสมณกรรมเราไม่ควรจะตอบแทนในการลาักษณะเช่นเดียวกันเมื่อเขาจะเป็นสัตว์รกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสเตชนันเป็นเรื่องของเขาเราไม่สนใจให้อภัยกับความผิดของเขา นี่แปรลมของพระสิทธาคามีมากนี่มาได้ความหลงตอนนี้ก็มาจับสก,กายยตทิฏฐิเครื่องเครียดขึ้นเครื่องเครียดขึ้นตอนไหนเครื่องเครียดขึ้นเพราะว่ามาพิจนารณาลอกที่จะเห็นว่าร่างกายของเราไม่จะตายแล้วก็มามองที่ร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นอันว่าพเพิ่ม กายคตานนสติก้าสุภกรรมฐานหนักขึ้นโดยมาพิจารณาาร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายตายแน่มันเป็นมรรนดาบันคิดเพือแค่ตายแต่ยังมีความพอใจในลักษณะของร่างกายในผิวพรรณของร่างกายการสวืสองานของการตกแต่งร่างกาย แต่มาในด้านทัศกิธาคามีนี้เพิ่มเพิ่มอารมณ์ที่มีความรู้สึก,กว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประจุกันแล้วก็มีความสุขบรกทุกทุกด้านสเลดน้ำลายสุขบรกเงื่อใครสุบรกบลกเลือดเนเลือสุขปรกน้ำเหลืองน้ำหนองสุขบรกอุจารปัสสาวสุขบรก รวมความบรรทุกส่วนของร่างกายนี่มันสกปร,รกจริงๆเมื่อสกปร,รกก็รู้สึกว่ามันเป็นของน่าเบือ่อไม่น่ารักแต่ก็ยังยังไม่หมดแต่อารมณ์ในการพิจารณาร่างกายของคนและสัต,ตว์ทั้งตัวเองแม้ว่าเกิดอาการสลดว่าร่างกายนี่มีสภาพไปต่างอะไรก็ะซ่วเคื่อนที่ พ็จะมูมองลงไปทุกจุดทุกประการมันก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกผิวนิดเดียวที่เรามองเห็นก็ว่าสวยแต่ทั้งทั้งที่ผิวที่เราเห็นว่าสวยวนั่นแหละก็ต้องชำระล้างกันทุกวันถ้าปล่อยเกิดกลางไม่อาบน้ำไม่อาบผ้าไม่เช็ดตัวไม่ชำระล้างสักเจ็ดวันมันก็ทนไม่ไหว,วน่าแสดงว่าแม้แต่ผิวกายที่เราเห็นว่าสวยมันก็สกปรก ถ้าส่วนที่อยู่ในผิวกายลงไปขไ้างในถ้าลอกหลังลงไปนิดเดียวเลือดทไหลซึมออกมาเห็นเลือดมีกลิ่นเลือดเหม็นข่าวเราก็พาซี่สีินว่าเลือดสกปรกนี่ลอกเลือดเข้าไปภายในเห็นตัดไตไส้ปอทหารใหม่าหารเก่าอุจาระประสะัสสะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมดตอนนี้ดูไม่ได้มันสกปรกจริงๆ อรมณ์เบื่อจากร่างกายที่เห็นมา,ส,นมาสวยสดงามแลยไปขอหน้ารักมันก็เร,เริ่มเริ่มคลายตัวลงไปยังไม่หมดกำหนดจิตเป็นเอกับตารมเป็นชานไม่ไม,ไมีไม่มีความรู้สึกเมามันในร่างกายแต่บางขณะยอมปรากฏบ้างเนื้อการข้อสก,กายทิฏฐิตัวนี้ แล้วก็มาพิจรารณาด้วยกายกตตานุปฏิและสุภกรรมฐานเพื่อตัดความหลงในร่างกายเห็นว่าร่างกายสุขรกแล้วเห็นว่าร่างกายมีสภาพที่ต้องสลายตัวยึดถือดึงดันดึงมันไว้ไม่อยู่นี่เป็นอนุว่าอารมณ์จิตตรงนี้ถ้าเราจะเข้าไปพิจรารณาว่าจ,จุดไหนหนอที่เราจะเป็นพระสิกขาคามี ก็เป็นสีทธาตุคามีผลมันมีอารมณ์พอท,ที่จะพิจารณาได้มั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกในด้านเพศตรงกันข้ามคือเรื่องของเพศมันเริ่มสลายตัวลงไปความรู้สึกสนใจในในเรื่องของระหว่างเพศมันมีเหมือนกัน แต่ถทว่าน้อยเต็มทียามปกติมันจะมีมีความรู้สึกขันในเรื่องของระหว่างเพศแต่ว่าบางครั้งเห็นคนเดินผัดไปผัผดมาก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาบ้างแต่ถทว่าด้วยฉับพลันนั่นเองในขณะสู้ขณะเดียวจิตก็จะสลายจากความพอใจ เพราะอะไรเพราะอารมณ์เห็นร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกเห็นผ้าตาทะลุไปถึงหนังทะลุจากหนังเข้าถึงเนื้อทะลุของเนื้อเข้าถึงตับไตไส้ปอดมองเห็นทะลุหลบหลงวัตถุส่วนของร่างกายคนและสัตว์มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกและมีความเสืส่อมโทรมเป็นปกติ อาการของคนทรงเต็มไปด้วยความทุกข์ทรกันกต้องบริหารร่างกายเน่นร่างกายสุดสมไปกดธ,ธรรมดาและในที่สุดมันก็สลายไปตัวนี้เป็นทําให้กําลังใจคลายความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นเสียแม้แต่ร่างกายของตนเองก็มีความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายไม่พึงปรารถนาแต่ด้กว่าอารมณ์ความพอใจในร่างกายยังไม่หมดเชืหรือบ้าง นี่มาได้ความโกรธก็ยังมีอยู่แต่มีเบาๆก็ะทบปังโกรธปังเมื่อโกรธแล้วก็ระงับความโกรธโดยการให้อภัยใช้เวลานาน,านไม่เกินห้านาทีอารมณ์นั้นก็คลายหายไปและก็ไม่ติดใจในความผิดของคลอื่มนมาด้านถึงความโลภมีอารมณ์ชิดสบายพอใจตามฐานะที่ทรงอยู่ ยังไงไงก็คิดว่าถ้าเร่้งตัวรอดเป็นพอนี่ถ้าอารมจิตขมันดาท่านพุทธริษัททั้งหลายมีอารมณ์เบาในด้านโลภะความโลภมีความพอปรากฏขึ้นในจิตคิดว่ามีมากก็บพอมีน้อยก็บพอจะไม่ได้แนะนำให้ธรรมาหากินกันนะ มันได้เท่าไรรู้สึกพอปีนี้ได้มากพอปีหน้าได้น้อยพอคพือดิคิตไม่ลิ้นโดนโดยก็มีการยอมรับทังถี่ว่าไอ้เหตุผลที่เพิ่งได้มามันก็เป็นไปตามกฎตามความสามารถตามกาลสมัยที่มันจะส่งขึ้นมาได้หรือจะหามาได้ความโรรกรธระงับึ้นได้โดยฉับไปไม่มีการผูกพันในการพยา,าัาิ ากายของทางากายที่มีความพอใจระหว่างเพศหรือวัตถุต่างๆความสวยสดงดงามของวัตถุก็ดีความสวยสดงดงามของร่างกายขอขบุคคลก็ดีสลายไปจากใจเกือบหมดสิน้นนี่ท่านมีอารมณ์อย่างนี้องสมเด็จพระมหามนินทรงตัดว่าท่านผู้นั้นเป็นพระสิทธาคามีอาดาสนับันนี้การมีแน่นลำกันก็หมดลงแล้ว ต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงรดงจดดดิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้ทำภาวนาและพิจิรณาตามัติยาใสจึงกว่าจะได้ยินสัญญยาณบอกกทเวลา